ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จุดตัดรถไฟแยก ซุ้มราเมศวรนะครับ รถไฟมาแล้วนะครับ มาดูรถไฟกันครับ นั่งถ่ายนะครับทุกคน วันนี้ได้เป็นขบวน111เป็นดีเซลรางแดวูนะครับ แดวูครับ จุดตัดนี้มีการทำใหม่นะครับ 2533 2533เสียงชัดมาก
สบายใจใช่ไหม
ใช่ครับ
ปิดพอ